อาชีพปัจจุบันนะครับผมก็เป็นพ่อค้าเนาะนะครับขายทุกอย่างนะครับยกเว้นยาบ้าเราไม่ได้ขายเนาะนะครับ <laughs> ทีนี้เหตุผลที่เข้ามาในธุรกิจศรีกรุงนะครับก็ด้วยเหตุผลก็คือง่ายๆครับมีรถหลายคันนะครับแล้วรถทุกคันก็ต้องซื้อพรบประกันภัยนะครับฉะนั้นช่วงที่ต้องซื้อก็เข้ามาในช่วงโควิดระบาดด้วยนะครับ นะฮะโควิดปุ๊บเนี่ยทุกอย่างระงับ drop ไปหลายอย่างเนาะออกไปหาลูกค้าก็ไม่ได้อะไรก็ยากหมดเลยนะครับทุกท่านก็คงประสบเจอเนาะนะครับผมก็เลยมองนะครับว่าการทำงานอะไรก็ได้เนาะในช่วงโควิดนะครับอะไรที่ได้ตังค์ทำหมดนะครับนะฮะไม่ไม่ดูถูกเงินน้อยนะครับไม่ไม่ดูหมิ่นอะไรทั้งนั้นนะครับได้เขาบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ก็คืออยากลองนะฮะพอเข้ามาทำก็ในวิกฤตมันก็ทำให้เราเจอโอกาสครับพี่ตั้มครับขอบคุณครับ
ครับเอ่อ โอเคอ่าพี่ปุ๊กเลยครับเข้าอาชีพปัจจุบันเนาะแล้วก็เข้ามาในธุรกิจยังไง
โอเคค่ะ ก็อาชีพปัจจุบันก็คือแม่ค้าค่ะ แม่ค้าขายอะไรขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ จริงๆแล้วเป็นแม่ค้าตั้งแต่ที่รู้จักกับธุรกิจศรีกรุงเนี่ย เป็นแม่ค้าอยู่ขอนแก่น
ครับ
นะคะทำบาร์บาร์เบียร์เนาะบาร์เหล้านั่งดื่ม แล้วเจอประสบปัญหาในเรื่องของโควิด แต่ไม่ได้ว่าปัญหาของโควิด จะทำให้เรามีปัญหาเรื่องการค้าขายไม่ใช่ แต่ที่เราเข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ย เราอยากซื้อใช้พรบและประกันเอง คือมองแล้วว่าถ้าเราซื้อใช้เองเนี่ย คนกลางก็จะไม่เอาเปรียบเรา ก็เลยไปสอบแสวงหาก็เลยรู้จักกับผู้นำที่เป็นเมียของตำรวจนี่แหละ เขาก็แนะนำให้เราเป็นตำรวจทางหลวงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาตอนนี้เพิ่งจะเริ่มทำ ปุ๊กเข้ามาสู่ธุรกิจเนี้ยก็คือสามปี โดยการแนะนำจากเขา พี่เขาเพิ่งจะเริ่มกลับมาทำก็เร็วๆนี้น่าจะมาทำทีมเดียวกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับอ่าเชิญพี่สนิทครับ
ครับผมก็ ปัจจุบันนะครับผมก็อย่างที่บอกก็คือทำอาชีพร้านอาหารนะครับนะแล้วก็ อาหารที่ทำก็คือเป็นประเภทตามสั่งนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะครับแล้วก็ทำสวนด้วยครับทำเป็นเกษตรผสมผสานนะครับที่ทำอยู่ นะเหตุผลที่เข้ามาในธุรกิจนะครับก็คือ เนื่องจากว่า ตอนออกจากงานเรามีเงินเดือนตอนตอนที่ทำงานอยู่นะครับเราก็อยู่กันได้นะครับพอ มาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแรกๆรายได้ไม่มีนะครับก็เลย อมองหาธุรกิจนะครับ ก็คิดว่าตัวเองเคยทำงานรถยนต์เกี่ยวกับรถนะครับก็เลยมองเรื่องธุรกิจประกันภัย นะก็ได้ไป search หาข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตนะครับนะก็ได้เจอผู้แนะนำนะซึ่งผู้แนะนำผมเองก็อยู่ที่สมุทรสาครนะครับ นะก็เจอกันทางออนไลน์นะครับแล้วก็ได้สมัครแล้วก็เริ่มทำธุรกิจผมทำมาได้ตอนนี้สามปีนะครับจะครบสามปีในเดือนหน้า นะครับก็ ถือว่ามาช่วยทำให้ครอบครัวผมดีขึ้นนะครับผมก็เลยยังทำและยืนหยัดทำต่อไปครับขอบคุณครับ